ซัดไม่ตลกด้วย เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ยิวฉัตรมงคลเคลื่อนไหวโพสต์ฟาดเจ๊แมนสุราษฎร์บอกไม่ชอบเจนนี่ด่าหิวแสงซัดคนโดนด่าไม่ตลกด้วยไม่รู้จักกันแต่ด่าเอาคอนเทนต์ จากกรณีที่เจ๊แมนสุราษฎร์ที่กำลังโด่งดัง หลังมาออกรายการโหนกระแสปัทฟีปากกับเชฟอ้อยปมดราม่าแฟรนไชส์ได้ไปออกไลฟ์ของแบรนด์ดัง และมีการพูดกลางไลฟ์ว่าไม่ชอบเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นบอกว่าอีกฝ่ายหิวแสงก่อน จะพูดติดตลกว่าตัวเองเป็นคนไม่ชอบใครอยู่แล้วนั้น งานนี้ทำเอายิวฉัตรมงคลไม่ขอทนออกมาโพสต์กลาง เฟซบุ๊ก ฟาดแทนภรรยาว่า สมัยนี้การด่าคนที่ไม่รู้จักกันมาก่อนเพื่อเอาคอนเทนต์ มันกลายเป็นเรื่องน่าชื่นชมไปแล้วหรือครับคนที่โดนด่าเขาไม่ได้รู้สึกดีและไม่ตลกด้วยเลยสักนิดนะครับเกลียดกันจริงเขาไม่พูดถึงกันครับพูดจากใจเหมือนกัน และยังคอมเมนต์ใต้โพสต์อีกว่าการกระทำและคำพูด โคตรจะน่าเกลียดเลยครับไม่เห็นตลกเลยสักนิด ล่าสุด สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจนนี่ได้ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์เป็นภาษาใต้ว่า หนึ่งวันพันเรื่องราวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นน่าเห็นดูนี้ เห็นดูหมายถึงน่าเอ็นดูน่าสงสารน่าเห็นใจ ขณะที่พี่สาวของยิวก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจว่า เอาใจไปวางไว้ที่ควรวางวางไว้ในที่ที่เราจะมีความสุข ซึ่งเจนนี่ก็ได้ตอบว่าชอบดิ่งตอนดึกเฮ้อว่าจะไม่คิดแล้วค่ะแต่วันนี้หลายเรื่องจริงๆ ขณะที่ในคอมเมนต์ก็มีแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็น ให้กำลังใจกับเจนนี่กันอย่างล้นหลามอาทิสงสารเจนนี่อยู่ดีๆก็โดนด่า เห็นดูจริงๆกอดๆนะน้องเจนนี่ดีแล้วขักคัดคนออกง่ายดีๆกว่าเราไม่รู้แล้ว ต้องไปออกรายการรวมกัน อย่าใส่ใจค่ะเราผ่านจุดๆนั้นมาเยอะแล้วนะคนเก่ง อย่าให้คำพูดบางคำบางคน ที่ไม่มีค่ามาบั่นทอนจิตใจข้าเป็นกำลังใจให้นะ หน้าไลฟ์เข้มแข็งแต่ใจบอบช้ำเห็นคลิปอะไรแบบนี้แล้วสองสารเธอเลยเจนเอ่ยเดียวเขาก็คงได้รับกรรมจากปากเขาเองนั้น และอย่างน้อยตอนนี้คือเราได้รู้จักนิสัยคนเพิ่มและคอ ฮัดคนแบบนี้ออกจากชีวิตไปเลย และอื่นๆ